หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบาย ผมมาอีกแล้ว ตรงหน้าเพื่อนๆนี้นะครับก็คือ tokyo marui V สิบ Ultra Compact นั่นเองนะครับ ที่ผมได้ทดสอบการทำงานไปเมื่อคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะทำการทำความสะอาด แล้วก็จะเก็บมันนั่นเองนะครับ เข้าตู้โชว์แล้วเนาะทีนี้เนี่ยผมมานั่งมองนั่งทำแล้วผมคิด ได้อย่างหนึ่งผมก็เลยจะขออีกสัก part นะครับเป็น part ที่สี่ถือว่าเป็น part จบเลยนะครับก็คือผมจะมาอัปเดตพูดถึงผลของไอ้สไลด์กับเฟรมเนี่ยว่ามันทำงานเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องก็คือเจ้านี่นะครับ ก็คือท่อนอกมันนั่นเองนะครับสำหรับท่อนอกตัวนี้ของ Marui ของตัวนี้นะครับมันเป็นพลาสติกนะ แล้วมันไม่มีของแต่งตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันหมดที่มีขายอยู่ แล้วก็ตัวที่มาพร้อมกับเฟรมแบบเนี้ย มันไม่มีนะครับ ยังไม่มีเข้ามาเห็นทางร้านบอกว่าอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ทีนี้เนี่ยไอตัวเนี้ยผมก็เคยเห็นในเว็บต่างประเทศมานะครับ แล้วก็ได้คุยกับพี่สหายท่านหนึ่งท่านบอกเล่นไปยิงไปมันหลุดนะครับ แยกจากกัน ของผมก็เป็นนะครับว่าเกิดปัญหานั้นขึ้นมาเช่นเดียวกัน ทีนี้ก็เลยมองดูว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะครับติดกาวดีไหมหรือยังไงดีนะ ทีนี้ผมไปเห็นตรงตรงนี้มันมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เลยคิดวิธีว่าเฮ้ยเดี๋ยวฝังน็อตตัวหนอนดีกว่าเพราะผมมีน็อตตัวหนอนแบบนี้ครับเนี่ยเนี่ยพวกอะไรพวกเนี่ยอ่าพวกน็อตตัวหนอนอย่างเงี้ยขนาดต่างๆที่ผมเก็บไว้นะเนี่ยครับอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นขนาดหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นขนาดอะไรนะครับมันน่าจะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า มั้งตามตามประแจมัน หนึ่งจุดห้า หรือ สอง ไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยเอามาเจาะ เจาะไอ้คือไอ้พลาสติกไอ้ท่อสองชิ้นเนี้ยมันมีความหนาอยู่พอสมควรนะครับ ผมก็เลยเจาะทะลุแล้วก็ตาบเกลียวใช้ดอกตาบเกลียวครับ ขนาดน็อตเนี่ย แล้วก็ฝัง น็อตตัวหนอนเข้าไปติดกาว แต่ก่อนที่จะใส่ก็คือติดกาวไอ้ตัวนี้กันก่อนนะครับนี่แล้วก็ หยอดกาวในตัวหนอนนะครับ แล้วก็ขันแน่นนะครับ ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงนึงให้มันเซ็ตตัวให้ได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาแต่งนะครับไอ้ปลายน็อตที่มันโผล่เนี่ยแต่งให้มันเรียบนะครับ ทั้งข้างในข้างนอกเลยนะ แล้วก็ใส่ดูนะครับ แล้วผมก็ได้ลองทดสอบไปตอนแรกที่บอกเพื่อนๆไปในคลิปนู้นน่ะ สามสี่ แม็ก ห้า แม็กก็ไม่เป็นไรไม่หลุดนะครับ แล้วก็จากคลิปที่ผ่านมาที่เพิ่งรับชมไป ผมก็ทดสอบไปหนักพอสมควรเลยนะครับ ก็ไม่หลุดนะครับนี่ยังแน่นหนาดีอยู่เลยนะครับ ก็เลยมาคุยให้เพื่อนฟังนะครับเผื่อจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งข้อมูลนะครับเผื่อจะไปทำกัน ผมคิดว่าเพื่อนๆคงเจอมากนะครับไอ้กรณีแบบนี้นะก็ทำแก้ไขใช้ไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีของแต่งเข้ามานะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนไปละกันเนาะใช้ได้อยู่แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม Marui เขาถึงทำอย่างนี้นะครับ หรือว่าเขาอาจจะอธิบายในคู่มือหรือว่าในคลิปวิดีโอที่มีการรีวิวแต่ผมฟังไม่ออกแล้วก็ไม่ได้อ่านนั่นเองนะครับ ก็ทำใช้ไปก่อนเนาะก็ใช้ได้ครับนี่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคโอเคสำหรับเจ้าตัวนี้ท่อนอกนะครับ ก่อนที่ผมจะทำความสะอาดเก็บเนี่ยผมจะมาให้เพื่อนดูนี่อัปเดตการ เปลี่ยนแปลงของสไลด์นะครับ ก็คือจะมีในจุดนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับนี่มันจะถลอกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำสีอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเวลามันเสียดสีเนี่ยมันโดนกับไอ้ตรงนี้ครับเนี่ย เพราะว่ามันมันมันเนี่ยมันค่อนข้างจะฟิตนะครับเห็นไหม มันก็มีการเสียดสีกันก็ถลอกเนี่ยหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถลอกไปมากนะ แต่ผมว่าเล่นๆไปสักพักก็คงถลอกเป็นไอเนี่ยเป็นรอยชัดอะ แต่ไม่รู้ว่าเขาทำไมเขาถึงทำแบบสีแบบนี้มา ผมว่าปัดเงาแบบนี้ไปเลยจะสวยกว่าด้วยเนาะก็ค่อยๆดูกันต่อไปนะนะคนว่าจะเป็นไงแล้วค่อยแก้ไขจะขัดอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวผมจะดูอีกทีนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนที่เล่นหนักๆเนี่ยผมว่าน่าจะถลอกเร็วนะก็อันนี้ก็เป็นข้ออีกอันนึงนะครับที่เป็นข้อตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันว่าจะชอบสไลด์แบบนี้หรือเปล่านะแต่ผมก็โอเคนะผมชอบนะตัวนี้นะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับผมนะครับนี่ อ่าข้างนี้นิดหน่อยนะครับเป็นเพราะมันเท่าๆกันนะครับส่วนตรงอื่นยังไม่มีอะไรไม่มี รอยแตกเสียหายรอยร้าวอะไรนะครับปกตินะครับสำหรับเจ้าสไลด์แต่งตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วน เฟรมเฟรมก็ปกติไม่มีอะไรเลยนะครับปกติเลยนี่ ทุกอย่างเหมือนเดิมมีเนี่ยไอ้พวกอะไหล่ชิ้นส่วน <laughs> มีถลอกบ้างเลยเราจะยิงหนักไปหน่อยเห็นไหมเนี่ยครับ มีการแบบ สึกหรอตามสภาพนะครับถ้าเกิดยิงหนักๆก็ยิ่งกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีในนี้นะครับในนี้ก็มีถลอกนะครับนี่ในนี้แล้วก็ในนี้ก็มีถลอกเพราะโดนเสียดสีกันนั่นเองนะครับขนาดเป็นพลาสติกนะแล้วก็ไอ้ท่อตัวเนี้ยก็ก็ถลอกนะตรงเนี้ยก็ผมก็แต่งไปนะครับต้องใช้ท่อโลหะแหละเดี๋ยวร้อยมันมาก่อนนะครับในส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็เล่นเสร็จนะครับไอ้แก๊สตัวเนี้ยคือต้องปล่อยแก๊สแรงมันออกนะเพราะว่าไอ้ตัว เอส เจ็ดสิบ ผมยังเป็น สไลด์พลาสติกเฟรมพลาสติกอยู่นะครับก็ต้องใช้แก๊สเบานี้ก็ต้องพยายามยิงให้หมด หรือยิงให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็ปล่อยออกนะครับแล้วก็อย่าลืมใช้แก๊สเบานะถ้าเกิดใช้กับตัวเฟรมกับสไลด์พลาสติกนะตัวนี้ก็ปกติทำความสะอาดปกติไม่มีอะไรแล้วการการทำความสะอาดก็คือ เอ่อเหมือนปกติบีบีกันทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนจีนไต้หวันญี่ปุ่นเหมือนกันหมดนะครับก็คือมันจะมีพวกเศษพลาสติกไอ้ลูกอ่ะก็คือปัดปัดฝุ่นดูแล้วกันแล้วก็เช็ดเช็ดออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนไอ้ สไลด์เหมือนกันนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนทุกส่วนอ่ะถ้าเกิดมีเศษพลาสติกเศษฝุ่นนะครับทำความสะอาด ท่อใน แล้วก็ ยางฮอปนะครับ ในการทำความสะอาดท่อในยางฮอปเนี่ย เราจะต้องคลายฮอปให้มันติ่งมันขึ้นไปก่อนนะให้มันเป็นคลายครับแล้วก็ แยงกระดาษกับไม้แยงลูกอย่างเงี้ยเนี่ย เช็ดเช็ดทำความสะอาดก็พอครับไม่ต้องล้างอะไรถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่มีคราบดำเปื้อะเลอะเทอะอะไรมากก็ไม่ต้องไปล้างอะไรมากครับนี่แล้วเราก็เช็ดเช็ดเช็ดเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยดำจนกว่ามันจะขาวนะครับทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ใช้ cotton bud อย่างเงี้ยครับเนี่ยเช็ด เรือนฮอยางฮอปมันอะติ่งต่างๆเนี่ยในนี้นะครับ แล้วก็ ในพวกนี้เช่นเดียวกันเหมือนกันหมดนะครับทำความสะอาดพวกนี้ปัดฝุ่นอะไรเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ฉีดซิลิโคนอ่าแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับซิลิโคนที่จุดที่ฉีดก็คือ ฉีดในลูกสูบไว้นะครับนี่ลูกสูบฉีดลูกสูบไว้ให้มัน ไปเคลือบยางนั่นเองนะครับแล้วก็ ฉีดในห้องยิงไว้นะครับแล้วก็ประกอบเก็บได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนแมกกาซีนก็เหมือนเดิมปกติครับฉีดอ่านี่อันนี้ ฉีดยางปากแม็ก ฉีดวาล์วจ่ายวาล์วเติมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เก็บใส่กล่องหรือจะใส่ไว้ในตัวปืนก็แล้วแต่เพื่อนนะครับแต่ผมเอาใส่ไว้ในตัวปืนแล้วผมก็แขวนโชว์ในตู้นะครับ วันนี้ก็เลยมาพูดคุยเล่าให้ฟังอีกสักหนึ่ง part เป็น part จบสุดท้ายจริงๆแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คืออัปเดตเฟรมสไลด์มันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วก็เรื่องท่อนอกนะครับก็เป็นการแก้ปัญหาบ้านๆเพื่อนก็ลองไป วิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตามปกติอย่างที่ว่าไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดอะไรต้องขออภัยนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ